ส่งให้แรงรักยังมีว่าสวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีตอนใกล้จะเย็นเย็นๆราคา 16 นาฬิกา จะไปตลาดอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา อยากไปตลาดจะไปตลาดกับเจอมราวันนี้เจอมราจะมานอนเป็นเพื่อน เย่มีเพื่อนนอนเป็นเพื่อนหนึ่งคืน สองเสี่ยวก็แก๊กๆ มันสิตายของข่อยประจักษ์เนาะ ฝนข่อยย้ายมานี่ฝน อย่าตายนะลูก ต้นดอกแก้ว สุดแต่ดาวประกายส่องแสง พาเจมาเดินตลาด
เอาตะวันมือบ่ ไป ไทย
ใหญ่อยู่ด้วยตลาดตัวนี้นะ
สวัสดีค่ะมาย่างตลาดเนาะครั้งแรกนะจ๊ะ ที่ได้มาเนี่ยตลาดบ้านเนี่ยก็คน
นาคำ
นาคำพลพันธ์
เราจะซื้อกุ้งไปทำกุ้งแช่น้ำปลาเราอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา
เราเลาะก่อนนะคะ อยากกินเงาะออกมา
เนี่ย
เงาะ
ทุเรียนไหมคะ
ทุเรียนลาว
ไปยังจ้า
ย่างก่อนจ้า
ขออนุญาตเลาะก่อน ก็จะมีหมูนะคะ <laughs> เธอก็เห็ดด่างง <laughs> เธอก็เห็ดด่างง เราจักกะ คนเบิ่ง YouTube เจอเห็ดด่างง เชิญเดินค่ะ
ฉันงงแต่ว่าน่าจูอยู่
<laughs>
FC พี่น้องจ้า
FC ทักเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ยังถามได้เลย เจอมราบริมาบอกว่า FC นางอยู่ฝั่งลาวกะลายนะคะ
มันหนักข้อเขาก็ยังเอามาขาย
นะ
หนักข้อวะ
ไปขายไหน เดี๋ยวนี้มันหายาก
โอ้ยในห้างบ้านหลายดกดกดก
ไม่ใส่
ในห้างบ้าน
เราไม่ได้กินมะข้อสันได้
ไปเอามาขายเนาะไปขึ้นไปหลอกขายถุงละ10 บาทเนาะ
เออเห็นได้เขาขายให้ อ๋อ เดี๋ยวนี้ยังก็ขายได้เบิดแล้วหน่อไม้
น้ำมัน
หน่อไม้หลายได้เฮ้ยแตงไปหาเมื่อก่อนได้เป็นหาบ
จะบูจิบีแล้วเนาะ
หน่อนางขาวอะไร
หล่อนซื้ออะไรพริกมีเหรอ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีเอาพริกแดงแล้วไปเห็ดน้ำจิ้มยังแซ่บ ไว้ตำมื้ออื่นเช้า น้ำขายแนวใด มักนาว
5,000 กีบบ่เงา
นาว
70,000มะนาว3มะนาวกาว
มักนาวก็จะนี่เฮ้ย มักนาว10,000
เจอกันเลยเนาะ
โดย แล้วก็มักเล่น
ใช้เงินกีบบอก
เล่นจัก5,000
เล่น5,000วะ
โดย
มันเล่นหน่อยนี่
มักเล่นอีกแล้วแสบ
ใส่บักแตงนี่คือบ่ใช่
เอามาแตงถุงหนึ่ง <laughs> โดย
แตงวะ
นางชอบกินตำแตง ตลาดข้าเจ้าใหญ่อยู่เด้ผู้กองขายกระลายเติบ สุด เนาะตลาดใหญ่อยู่นะ แต่มัน ไกลจากบ้านนางประมาณ40 กิโล
พาพี่น้องย่างเลาะตลาดลาวกันเด้อจ้าเด้อ
มักซื้ออันนี้ไปใส่เป็นดำให้ดำนาใส่ยังมันใส่สบาย
แม่นสบายแต่
แม่น ตลาดใหญ่อยู่นะคะ
เออตลาดใหญ่อย่างนี้เนาะ
ข่าวล็อกพี่แบบนี้
บ่เคยมาจะเชื่อนะ
คนก็เดินหลายได้
ขวดน่ารักมากบ่มีขวดเปล่าขายบ่
อันนี้จะเป็นผ้าถุงจ้า นางน่ะบ่ค่อยได้ใส่ผ้าถุงหรอกเดี๋ยวนี้นะ นางอัมบาลาก็สุดงามๆเพิ่นทั้งหลายก็ใส่บ่ได้แล้ว
มันจะร้านไปแล้วเฮ้ย
<laughs> อ้วนขึ้น
ร้านไปแล้ว
เอากะหล่ำ กะหล่ำขายจังไดจ๊ะ
โลเจ้าหาจ้า
บ่มีอันนั้นเฮ้ย
เอาหยัง
อ่ะหัวหนึ่ง
คณะบ่มี ยามนี้อึดแต่ขยะคุณพี่15,000
มันขอใจกุ้ง
5,000จ้า ใช่ ใช่จ้า
ตลาดใหญ่เถอะ มันมีเฉพาะวันเสาร์ตลาดนี้มีจักมื้อบ่ มันมีจักมื้อตลาดนี้นะ
วันค้านแต่คนโบราณวันค้าน
อ๋อวันอังคารกับวันเสาร์ โอ้ย ถามกุ้งก่อนเฮ้ย
มันตัวใหญ่จังเลย
ใส่ได้ มีจักล้าน
กุ้งใหญ่ๆนะเฮ้ย
กุ้งแช่น้ำปลาตัวใหญ่โพดเพิ่นว่า กุ้งตัวน้อยก็
สะระแหน่มีบ่
ปลาปาบ
ฮะ
หืม
สะระแหน่มี
สะระแหน่ในอันนี้ก็มีอันเด้ในสวนนั่นเด้ ตลาดใหญ่อยู่นะ โดย
ส่วนมากก็จะมีแต่อาหารบ้านเฮาหลายพี่น้อง เนาะผักหญ้า
ไปเบิ่งร้านทะเลร้านนะเฮ้ย นี่เด้ต้นนี้
โลเท่าไหร่
โลเท่าไหร่
โล160,000
เป็นบาทจากบาท
เงินบาทก็230
เอาโลหนึ่ง
12
ไปเบิ่ง
230 บาทจากกุ้ง
ยังลง
บ่เห็นค่ะ ปานไทย
เอาอะไรอีกว่า เราจะกินกุ้งแช่น้ำปลานะคะ แล้วก็กุ้งผัดสตอแล้วเฮ้ย
กุ้งผัดสะตอกินจ้าบ่ได้กินมา10
แม่นผัดส
กว่าปี
ตอก็มีเป็นลังสับสิกิน จะได้ก็ขอบคุณพี่บรรลานะครับที่ฝากสตอมาให้กิน กุ้งโลละแสน จ้ะ
ทอนเงินบาทวะ
โดย ทอน20 บาท ใส่หลายๆ ปะเอายังบ่เฮ้ย เอายังอยู่ปะ
ย่างไปน้ำหอมหอดพุ่นแหละ
ครับ ซื้อเสร็จแล้วก็จะไปแล้วนะคะ ขายดีประจา
ทุเรียนภูเขาไฟจ้า
มาตลาดก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ได้กุ้งกับปลาหมึก ทำกินกับอัมบาลาสองคนคืนนี้ สองสาวเราเลือกสตอผัดทินมาเดินควง ไกล เมืองคนวุ่นวาย วังได้วังแย่งแข่งขัน หมดไปลวกจิ้มน้ำ ซื้อเสร็จก็จะกลับละค่ะจะไปทำกับข้าวกินสองคนชิวๆเมื่อแรง
มื้ออื่นเช้าเพิ่นจะสิได้กลับจ้ากลับแต่เช้าแน่เพราะว่า
แม่นมื้ออื่นเช้าจึงเมื่อมันค่ำหรือบ่ต้องเมื่อดอกนอน
มื้ออื่นฉันจะไปวัด
นอนเล่นเป็นโมจะก็ไปกับอีคำบ่
ไปกับเจ๊
โอเคครับพี่น้องสีฝากบรรยากาศไว้สั้นนี่นะจ๊ะสบายดีค่ะ
สวัสดีจ้าค่ะ